อะไรก็ไม่รู้
กินนั่นไปงั้นนะ
ทำไงจะทำไงกินอ่ะแม่ยายบอกอ่าแม่ยายพี่ดิทำไงกินกัดก้นแล้วโดดกินนี่เลย
เอ้ยคนนั่นก็ได้เนาะสื่อมากแบบ
ปวดหัวเว้ย
เขาบอกว่า
ไม่วิเคราะห์อะไร
ยังไม่เลิกเลย อืมอืมเออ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 
น่ากินมากคั่วกิ้ง
อืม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 
โอ้ยเหี้ยกูลืมมาโทรศัพท์มานี่ว่ะเห็นไหม
แม่งถ่ายรูปรูปผมไม่เลิกเลย
เออ
ลูกน้องมึงอะไอ้พิษ
โอ้ถ่ายตอนไหนมารอแล้วอ่ะ
อืม
บ้าเลย
เอาให้ปิดมา
ให้ก็เทใส่นี่ก็ได้ว่ามัน น้ำก็ไม่ขังอีก <laughs> ว่ามันน้ำน้อย
ทำแม่ง
ไม่ว่า
เปลี่ยนร้านก็ไม่เปลี่ยน
ไม่วิเคราะห์ภารกิจเลย
เปลี่ยนไม่ได้เฮียได้กำไรแม่งแม่งไม่มาขายหรือว่าต้องเอามาย่างนะ
อืมทำขอหมูย่าง
อืม เปลี่ยนก็ไม่ได้เฮียแม่งเขาพลาดกำไรอีก
กรอกเมนูให้เขาเลย
ค่ะหันลาบหกขา
ก็ร้านเดียวกันไม่เหรอวะเห็นเขาก็ส่งผ่านปืนมามือกับมือด้วย
คนละร้านกันพี่
เหรอ
แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่อยู่กับเรา ส่วนหนึ่งก็หาเอง
งกที่ผ่านเมื่อวานบอกขนมคาดเดี๋ยวมา
เอาแลกกัน
เดี๋ยวแถมให้สองอัน บอกว่ามันได้ขาดสองอัน มันขาดสิบ
อืม
ไม่ก็ห้ามจะให้แบบกล่องมาใส่ด้วยเพราะงั้นก็แพ็กใส่กล่องของหวานอ่ะแบบเนี้ยเอามาเลย แต่ก็กลัวจ่ายตังค์อีกค่า บาทหนึ่งสองบาทอีกค่ากล่อง
จะมาให้กูสองอันกูบอกขาดไม่ได้ขาดสองหรอกขาดสิบนี่มา
อืม
ถ้าไม่ไม่ไม่คิดว่าเป็นจ้ายเจี๊ยบนะ
มาพี่นั่งส้มมาอีกไหม
ฮะ
กินส้มไหมจะได้ระบายดีๆ จะได้สมองดีๆ
จะได้โล่งเลย
จะได้รู้
ห้าทีใช่ไหมสักดอกมั้ย
อืม
ถ้ามันคิดว่าลูกสาวสวยเรียบร้อยเลยทีนี้
อืม
กินส้มมาดิ
ลูกสาวก็หายไปเลย
อืม
หายไปแล้ว นี่มาแล้ว
มีของหวานด้วยพี่ สุดยอดเลย
ยอดเลย
แล้วไม่มีเหรอ
ดูใส่ถุงมา ดูใส่ถุงมาจะให้กิน
มีส้ม
ดูใส่ถุงมาจะให้กิน
กับข้าวสองอย่างเนาะจะเป็นอะไรไปละ
อืม สองอย่างอยู่ก็
เราอย่างเดียวก็เอาแล้ว
ผัดเผืออะไรก็อย่างก็ได้ ผัดเอ่อปลาดุก
ต้มทั้งคู่นะ
ราดหน้าแล้วก็
อืม
อืม
ไข่ดาวก็ได้ทำน้ำไงเงี้ยอาหารไม่พอกิน
นี่พี่กลับทุกเสาร์อาทิตย์เลยดิ กลับไหมแต่ที่นี่ไม่ได้กลับ
อืมไม่ได้กลับ
เขาวัดเขาทำงานเสาร์อาทิตย์เลยไหมวันอาทิตย์นี้
ทำงานเสาร์อาทิตย์
เออแย่เลยนะ
เนี่ยได้พักสักวันนะ
อืม
เราอื่นก็ได้ไปเที่ยว
เออ
อืม
ลงทะเลมั่งอุตส่าห์มา
ถูกวันอาทิตย์ไหมพี่
เออ
วันอาทิตย์พักวันนึงนะ
เนาะซักเสื้อ
เออแม่ง
จะอะไรนักหนา
ผงเสื้อผ้านะ
ครับ
อะไรก็ไม่รู้
อืม
ไม่พักเลยเนาะ
เขาได้ไปเที่ยวลงทะเลกัน
ไปพักไปเที่ยวเออ ครับ
กินปลามงปลาหมึกกัน
ได้บ้าง
แล้วหมดนี้ก็พรุ่งนี้ก็ไปไปชุ่มฉ่ำได้พรุ่งนี้ก็หมดเครียดแล้วมั้ง
อืม
หมดได้ไงอะพรุ่งนี้จิตอาสาครึ่งวันแล้ว
อืม
กีฬาสาครึ่งวัน
แต่ตอนบ่ายก็ต้องไป
เก่งกีฬา
แข่งกีฬาแล้ว
อืมกีฬา
คนแข่งก็แข่งไปแล้วก็กินไป
ก็กินก็กิน
พอแล้วมาพอแล้ว
อาจารย์เก่งข้าวจริง
ได้เยอะนะพี่นะกับข้าวเรา
ฮะเยอะอยู่นะ
ได้เยอะหลุมต้องลึกไง
อืม
ครับ
เดี๋ยวเรียนสักปีหนึ่งผมอะ
อืมถ้าเรียนแบบนี้นะ
นะ คนเก้าของคนพวกเสมอกับกูไหมอย่างเรียนแม่งแม่งนู่นแหละเดือนตุลาแหละ
เออ
ค่อยกลับ
ครับพี่เรียนสักปีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นถัดไปมาก็ค่อยเออปีนึงพักผ่อน
อืม
กลับไปก็
เบื่อไปรวมอ่ะ เบื่อรวมกองพลอ่ะอ๋อเฮ้อ
แม่งแย่เหี้ยอ้าว
ใช่
ครับ
ครับ
ปหนึ่ง
ลองลองกินขนมลองกินขนมสิ
สู้ครับครับ ขอบคุณครับ
ปหนึ่งปสี่
อ๋อหนึ่ง
ปหนึ่งไปแล้ว
หนึ่งวันสี่ไปรวมที่กองพลเนี่ยอย่างน้อยสัปดาห์น่ะมีสามครั้ง
โดนแล้ว อืม
เอ้าทำไมต้องไปรวมที่คนเนี่ย
เขาเรียกก็ไปแหละรองผอพลเรียกก็ไปแหละหัวหน้าสายงานเรียกก็ไปแหละ
โอ้ยอยู่กองพันตัวเองก็พอแล้ว
ถ่ายรูปอะไรก็ไปถ่ายถ่ายให้มันจบ
เฮ้ย
นี่เขาจะบรรยายบ่ายอีกรอบไหมฮะพี่
บายบาย
บ่ายคือของจิ๊บ
เราบรรยายไปแล้วเนาะ
เอาเอาหมูไหม
อืม
ไม่พอแล้วพี่แค่นี้ก็จะไปหมดแล้ว นัดบ่ายโมงกว่าจะมาประมาณบ่ายสามเชื่อไหมกว่าถึงเอา
โอ้ แล้วแต่เขาเถอะมาทำอาบ่ายสามก็โอ้เย็นโพดพี่น้องเลย
เราไม่ได้เราบรรยายเสร็จเราเลิกเลยนะ
แล้วมันเนี่ยเหรอข้างหน้าห้องนี้เหรอ
อืม เรียนปีหนึ่งอันนี้กิ๊บเลยมึงเอ้ย
เนาะพูดถึงเรื่องเงี้ยปีหนึ่งน่าเรียนอ่ะ
คนบ้านใกล้มันโอเคอยู่คนบ้านไกลอยู่แล้ว
อืม มีไปเลี้ยงด้วย
พี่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 เดี๋ยวโทษทีครับ
อยู่เลยครับ
เลยโอ้
อืมพี่อยู่เลยผมอยู่ดอนผมยังไม่ได้กลับบ้านเถื่อ
มาตบ กลับมาเที่ยวแล้ว
ไม่ได้อยู่อยู่นี่
รุ่นรุ่นไหนครับเนี่ยรุ่นไหน
รุ่นปีสี่หกครับพี่
รุ่นสิบหก
หาย้ายเลยผมเนี่ย
นี่กลับบ้านมาสองรอบเลยก่อนปีใหม่ปีใหม่
เออ ไม่ได้กลับเลย
โอ้พี่ก็มาไกลเนอะเรียนประจวบก็ไกลนะ
นั่นแล้ว
ไกลนะ
ลพบุรีลพบุรียังไกลอะเออน่าไม่ต้องมาพูดถึงประจวบ
เออ
ค่าน้ำมันเกือบสี่พันไป
นั่นแหละ
ไปกลับ
นั่นแหละ ไปกลับสี่พัน
ไปกลับสองรอบแล้วนะ
อืม
ผมไปกลับก็ประมาณ
ก่อนปีใหม่รอบนึง
อ่า
เครื่องบิน
ปีใหม่รอบนึง
ก็ไปรถนี่แหละ
เครื่องบินแล้วก็ต้องไปไหน ขึ้นเครื่องบินที่ไหนดอนเมืองเหรอโอ้มัน
ถ้ามาถ้าถ้าบินก็มาขึ้นรถต้องมาขึ้นเครื่องบินอยู่ดอนเมืองเหมือนเดิม
ไม่ต่างกันหรอก อืม ไม่ต่างกัน
ถ้าไม่จองไว้เหมือนเครื่องบินทุกวันนี้แพงขึ้นเรื่อยๆ ไม่เหมือนตอนโควิดตอนโควิดเจ็ดหกเจ็ดร้อยเครื่องบินตอนโควิดน่ะ
อืม
ก็บุรีใกล้อยู่
อืม
นี่ขับรถสิบสองสามชั่วโมงก็นี่ขับรถจากนี้ไปอ่ะสิบสองสิบสามชั่วโมง
หยุดหยุดสองวันนี้จบข่าวเลยเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไปแล้ว
เขาหยุดให้สี่วันนะ
อืม
ให้อยู่
สองรอบ
เดินทางสองมือ
อืม
โอ้ย
ทางสองมืออยู่บ้านสองมือ
อยู่ เดินสองมือ
อืม
พ่อมังการเขาอยากอยู่เป็นปีนั่นแล้วก็บังการอยู่เหรอ
ใกล้ๆเลยเนาะ
อืมมังการก็ขับรถสองชั่วโมงก็ถึง
แม่ง
เฮาเนี่ยโอ้ย
เอาพันผู้พันรอแปดพันหนึ่งก็เพิ่งไปจากกองกำลังปีแล้วตัว
อืม
รุ่นเจ็ดสิบรุ่นสี่
ไม่อยู่มอทบไม่อยู่
เนี่ย
พันหนึ่ง
ค่ายสีสองหลัก
โอ้ยยังไง
ไปสี่สองร้อย
ถ้ามีจะไปอีสานสักหน่อยนะมึงเอ้ยนะ
ไม่มันอาจจะมีนะพี่พี่ไปติดลองไปติดต่อดู ถ้าพี่จะย้ายไปสกลอะมันมีหน่วยฝึกนักศึกษาวิทหารอยู่อะอาจจะขาด
บ้านอยู่สกลมาครับ
วิชา
นั่นเมียครับ
เมียบ้านเมียอยากย้ายไปหาเมียแล้ว
มอทบที่เดียวนั่นแหละ
อืม
อืม
ในฝึกนะตำแหน่งเยอะสุดแล้ว
หน่วยฝึกอะพี่ลอง
มันอยู่ตรงไหน
ตำแหน่งอาจารย์
การวิชาผสม
มันอยู่มันอยู่ข้างหลังมทบใช่ไหม
อยู่แค่นั้นแหละครับ
รู้สึกมันอะ
อยู่กับเด็กๆสาวๆนักศึกษาปีสามปีห้า
อืมฝึกกระโดดอย่างเดียว
เออ
ครูผู้กำกับ
อืม
ว่าที่พันตรีว่าที่พันโทผู้หญิง
อืม
โอ้โห เดี๋ยวเราให้ลูกพี่จบก่อน ลูกพี่มันอยู่ ปีหนึ่งตอนเนี้ยรอดอปีหนึ่ง
ว่า มมมมสี่ละ
อืม บอกมึงไปหาถามให้เขาให้พ่อดีวะ
โอ้
ไม่กล้าหรอกวะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แดกเอา
ว่าจะบ้าใช้ลูกมาเราก็ยิงก็ถามก็ลองถามก็ได้นะพี่พอดีพ่อหนูอาจจะขาดวิชาอาจารย์วิชาทหารปืนใหญ่ก็ได้ แล้วก็อาจารย์วิชาผสมเหล่าอย่างเงี้ย
อืม
อืมมีเยอะ
อืม
มากในฝึกมันไม่ไม่จำกัดเรา
เอางี้ให้ย้ายออกจากเมืองการมาลพบุรีก็ได้โอ้ยย้ายยากที่ไหนเมืองการ
มาทำไมมาเป็นอาจารย์ทำไมจะไม่ย้ายไม่ได้
โอ้โหทั้งทั้งนั้นมากันหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
ปืน
ก็มาเป็นอาจารย์เพื่อความเจริญก้าวหน้าเขาจะไม่ให้กันเหรอจะไปนั่งเฝ้ากองพัน
เนี่ยเราลาบอาจารย์ขาดเยอะทันที
เดี๋ยวปืนไม่เหมือนกันพี่
เต็มไก
เราปืนก็ขันนะพี่
เดี๋ยวปืนมันขาด
อืมมีใคร
แต่เขาไม่ให้ไง
มันอยู่ไกล
บางทีไม่ให้หรอกเป็นมึนนะ
อืม
จากผู้พันมาก็เอาไว้